เป็นครั้งแรกนั้น เป็นการ เตือนตนเอง ให้รู้ จุดยืนและ หน้าที่ของเราที่จะต้องปฏิบัติ ซึ่ง หน้าที่ที่เราที่จะต้องปฏิบัตินั้น ลึกซึ้ง มีรายละเอียด และความละเอียดอ่อนมาก การที่ได้ ปฏิบัติ หรือถือปฏิบัติสืบ ต่อกันมาว่าปฏิบัติหน้าที่ในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์นั้น ความจริงความหมายก็คือ ปฏิบัติหน้าที่ ในนามของสถาบันทั้งสามสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ในพระปรมาภิไธย ในนัยยะนี้หมายถึงสถาบันที่ศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายของชาติและความสุข ความร่มเย็น และมั่นคง ของราชอาณาจักร ซึ่งเป็นบ้านของเรา ทุกคน อันนี้ความหมายที่จะขอไขให้ในพระบรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ก็คือ ในนามของประชาชนชาวไทยในนามของสถาบัน และประชาชนสูงสุด ทั้งหลายของชาติและประชาชนคือ ให้ความยุติธรรม ให้ความ ถูกต้อง โปร่งใส และเป็นที่พึ่งของ ประชาชน และสังคม กฎหมาย ไม่ว่าประเทศไหน มีไว้ เพื่อ รักษาสิทธิ รักษาความปลอดภัยรักษาความสงบ และกฎหมายนั้น ก็ลึกซึ้ง ใช้ให้ดีก็ดี แปลความให้ดีก็ดี ใช้ไม่ดีหรือหาช่องโหว่ ในทางในการปฏิบัติต่างๆมันก็ไม่ดี มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นทั้งศาสตร์เป็นทั้งศิลป์ เรื่องกระบวนการยุติธรรมเนี่ย แต่ถ้าเกิดตระหนัก ถึง ความถูกต้อง หรือพูดง่ายๆความสุข ของส่วนรวม ความสงบสุขและความ มั่นคงของประเทศชาติก็จะไปในทางที่ถูก ก็จะอ่านกฎหมายหรืออำนวย การยุติธรรม ได้ อย่างไม่ผิด ผู้พิพากษาก็เป็นมนุษย์เป็นคนมีอารมณ์ แต่ถ้าเผื่อ ทบทวน ศีลธรรม หรือจรรยาบรรณของผู้พิพากษาไว้ ก็จะไม่ออกนอกกรอบที่ผิด ท่านทั้งหลายได้เรียนมาได้ศึกษามา และได้เรียนรู้ว่าอะไรมันผิดอะไรมันถูกอะไรมันดีอะไรมันไม่ดี อะไรที่จะทำให้มันเดือดร้อน ต่อชาติบ้านเมือง ก็คงจะไปรู้แล้วว่าอะไรไปไปในทางที่ถูกไม่ถูก ก็ขอให้มีสติ มี ปัญญา มีทัศนคติที่ถูกต้อง และอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน ก็จะเป็นสิริมงคลกับตนเองก็ขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วกัน